ดีต่อใจคนดูแลสวน ลูกดกจริงๆ blueberry ลูกดกจนตกใจ Chaya มาดามเปินเวิน นำ blueberry ที่บ้านมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ พร้อมกับฟังเสียงธรรมชาติและชมความน่ารักของแมวทอมมี่กันค่ะ
ลูกน่ารักจังเหมือนหมากก้นถ้วย ตะเปาะตะแปะ
ต้องใช้คำว่า ลูกดกจนตกใจ อาจจะเป็นเพราะว่า เลือกที่เลือกทางให้เขาถูกที่ถูกทางเนาะ ต้นนี้ปีที่แล้วนะคะ Chaya ได้นำมาปลูก แต่แบบว่า ปีที่แล้วลูกของเขาคือนับลูกได้เลยค่ะ มีผลผลิตให้ไม่เยอะเนาะ อาจจะเพราะว่ารอบๆบ้านของเรา พอฤดูนี้ก็ต้นไม้ใหญ่จะเยอะนะคะ ร่มเงาเยอะแล้วเขาได้รับแสงแดดไม่เต็มที่ แล้วปีนี้ Chaya ก็ย้ายเขาออกมานะคะ แล้วก็บำรุงเขา แบบงอกขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ลูกแบบเห็นแล้วตกใจ แบบว่า คงจะได้กินทุกลูกไหมอ่ะ <laughs> ไม่มีความรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ แต่ดูเขาก็โตขึ้นโตขึ้นทุกวันค่ะ ก็เลยถ่ายมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ ลักษณะของเขาจะน่ารักตะเปาะแตะแปะนะคะ คล้ายกับหมากก้นถ้วย ภาษาอีสานจะพูดว่าหมากก้นถ้วยเนาะ เป็นผลไม้ในวัยเยาว์ของ Chaya นะคะ มีใครรู้จักบ้างไหมเนาะ หมากก้นถ้วย คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆ เวลาสุกก็จะสีเดียวๆกัน แต่ก้นถ้วยจะลูกโตกว่า blueberry นิดนึง ดูค่ะ เขาจะออกทุกช่อทุกกิ่งเลย ดูแลวน่าจะพอได้เก็บกินอยู่นะปีนี้ ดูแล้วมันน่ารักดี แต่กิ่งแตกก้านเยอะเลยนะคะ
ลูกน่ารักจังเหมือนหมากก้นถ้วย ตะเปาะตะแปะ
ดูพวงนี้ก็น่ารักดี เฝ้าดูทุกวัน ฮัลโหล ทอมมี่
โทมี่
ทอมมี่นะคะ ไม่ใช่มีมี่เนาะ ทอมมี่ก็จะเป็นแมวดั้งเดิมของเรานะคะ พวกเราก็จะถามทอมมี่ทุกวันเห็นมีมี่ไหมเห็นมีมี่ไหมนะคะชวนมีมี่กลับบ้านนะคะ
Tommy eat up. งำงำงำ งำงำงำ
ชยาก็จะเห็นเพื่อนๆนะคะ น้องๆหลายประเทศเนาะที่ไปเก็บ blueberry ป่านะคะ มีเป็นของขวัญจากธรรมชาติให้ได้กินเนาะ อย่างในฟินแลนด์นะคะ จะมีน้องหลายๆบ้านเนาะ ก็จะไปเก็บ กินได้ฟรีๆเลยค่ะ แต่ที่แคนาดาภูมิภาคที่ชยาอยู่นี่คือไม่มีเลยนะคะ นอกจากว่าเราซื้อต้นมาเหมือนที่ชยาซื้อมานะคะ ซื้อต้นมาเพาะปลูก แล้ว ปีที่สอง ปีนี้เป็นปีที่สองเนาะที่ชยาปลูกเขานะคะ ที่บอกว่าบำรุงชยาก็จะใช้ เพราะชยามีไฮเดรนเยียเนาะที่เป็นดอกไม้นะคะ เพราะว่าเขาจะปรับเปลี่ยนสีตามสภาพค่า pH ของดิน แล้วชยาก็จะมีเป็นปุ๋ยเป็นสารอาหารของเขานะคะ ชยาก็ผสม เหมือนที่ผสมรด ดอกไม้ทั่วๆไปค่ะ แล้วก็จะเอามาลด ขอลดต้น blueberry ตรงนี้ด้วยไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า เขาก็เลยให้ลูกออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เล่าสู่กันฟังเนาะ
งำงำงำ งำงำงำ
ดูทอมมี่มีความสุขกับการกินอาหารที่สวนนะคะ ไม่มีใครแย่งเลยเนาะทอมมี่ แต่ก่อนมีมี่จะแย่ง
Tommy.
ทอมมี่เดินไปแล้วนะคะ
Hey, Tommy.
ตามมาดูทอมมี่ค่ะ
<laughs>
ทอมมี่มาเล่นกับคุณลุงทิมนะคะ แล้วพวกเราก็จะถามทอมมี่นะคะ เห็นมีมี่ไหม มีมี่ไปไหนนะคะ
What is?
ชวนมีมี่ กลับบ้านว่างั้นเนาะ
Do you see Mimi, Tommy, up Mimi home? Up Mimi home.
Yeah. Where's Mimi, Tommy? Have you seen her? Where did she go?
ชยาขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ